มารีวิวของที่ได้ทำเมื่อวานห้องนี้มันจะมืดหน่อยทำกับพื้นก็ได้ ของที่ได้ทำไปเมื่อวานนะคะ ก็มีอยู่แค่ เท่าไหร่อ่ะ เอาของเมื่อวานกับวันนี้ ของเมื่อวานทำตอนกลางคืนนะ นะคะ ของเมื่อวานที่ทำอย่างแรกก็คือ เป็น มากระรอง มากระรองไม่ค่อยเหมือนหรอก อันนี้นะคะ ก็มีเป็น เค้ก อันนี้จะไม่สวยไม่ได้ตั้งใจทำเลยอันนี้ ก็ของวันนี้ก็จะมีเครปนะคะที่สอนปั้นไป อันที่สองก็คือสตรอเบอรี่น่ารักนะคะ
ถ้าไปบรูไนหกล้มอะไรนะ
ไม่ค่อยน่ารักหรอก
ไม่พกบัตรไปนะ เออไม่ต้องพกเอาไว้ที่
ก็มีเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย